เศรษฐกิจปี สองพันยี่สิบหก ใครอยากจะดูดวง ยี่สิบห้า นาทีสี่คำถาม ถ้าไม่ลำบากเรื่องการเงิน นัดดูดวงได้ ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง แต่ต้องไม่ลำบากเรื่องการเงินนะ อยากจะหาทางออกแบบส่วนตัวส่วนตัว แบบเฉพาะของเรา โอ้โห จำคำทำนายนี้ไว้เนาะ ปีนี้จะมีบริษัทรถยนต์ปิดตัวและเจ๊งเลย ชื่อที่เคยตั้งไว้จะเปลี่ยนชื่อทันที เปลี่ยนธุรกิจด้วยอีกต่างหาก ฉะนั้นใครทำงานอุตสาหกรรมเกี่ยวเรื่องยานยนต์เนาะผมเป็นห่วง เกิดขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ สามเดือนสามถึงเดือนห้าเนี่ยหนักอยู่ นี่คือคำทำนายแบบเอาคร่าวๆก่อนเลยวันนี้ เราอยากรู้นายกคนต่อไปไหม ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเนาะ พัชราบอกว่านอร์เวย์ต้องเตรียมตัวอย่างไรระดับไหนพ่อแกน คืออย่างที่ผมพูดก็ทำสามอย่างเนาะมีเงินสำรองสด สามเดือนหนึ่งเดือนถึงสามเดือน คำนวณมาจากรายจ่ายต่อวัน แล้วก็มีเงินทุนเขาเรียกเงินสำรองต่างประเทศเงินสด แล้วก็มีเขาเรียกว่าลงทุนหรือเอาเงินไปไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้แต่อย่าธนาคารธนาคารควรจะไว้ระดับหนึ่ง เพราะว่าธนาคารเนี่ยมันเจ๊งได้ เหมือนธนาคารตัวหนึ่ง ตอนนี้จริงๆอ่ะผมเคยพูดนานแล้ว แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงด้วยธนาคารนี้ แล้วก็เป็นข่าวคราวที่ผ่านมาสองเดือนที่ผ่านมาแต่ผมไม่อยากพูดว่าธนาคารไหนเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะข่าวเนี่ยบางทีมันไม่ได้ตามข่าวไปจนถึงที่สุดเนาะมันจะเล่นตามกระแสข่าวอืมนั่นแหละธนาคารอสังหาริมทรัพย์ จะต้องจัดการเนาะเพราะว่าเราไม่ได้จัดการนะนอกประเทศจัดบอกว่าต้องจัดการอย่างเช่นประเทศจีน เมื่อไหร่จะจัดการเกี่ยวเรื่องของสแกมเมอร์หรือผู้ลงทุนหรือลงทุนร่วมหรือมีส่วนเป็นสแกมเมอร์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะเรามาดูนายกกันดีกว่า เดี๋ยวไว้วันหลังจะพูดให้ฟังแล้วกัน นายกคนต่อไปปี สองพันยี่สิบหก ไม่อยากจะพูดเลยเหมือนตอนนั้นเลย ไม่อยากจะเอ่ยชื่อแต่มันก็ต้องมันก็คนที่ไม่อยากเอ่ยชื่อก็เคยพูดไปแล้วเนาะ เคยพูดคำนี้ด้วย ไอ้นายกที่ไม่อยากเอ่ยชื่อ ก็ได้เป็นเนาะตอนนั้นเนาะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะพูดวันต่อไป ติดตามนะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าอยากจะ อยู่รอดปลอดภัยทั้งบ้านเลย ติดหนึ่งตัวเลขศูนย์ถึงเก้าขนาดเท่าบัตรเครดิตคาร์ด พื้นดำตัวเลขสีขาวไปติดที่หน้าบ้าน เพื่อป้องกันภัยเพื่อป้องกัน ภัยพิบัติเพื่อให้ร่ำรวยเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไปติดแต่มีค่าครูถ้าอยากจะได้ บ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับ